ปาดพี่น้อง ตอกย้ำความปังนะคะสำหรับผู้จัดพระประแดงโปรโมชั่นพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นน่ะได้จ้างค่ายโตเกียวมิวสิกของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะจ้างไปครั้งแรกเนาะพี่น้องเอ้ยจ้างแบบเต็มวงมาค่ะ ไปแสดงข้างป่ากล้วยจ้ะพี่น้องเป็นกระแสอย่างมากในโลกโซเชียลตอนนี้นะ ผู้จัดได้ออกมาโพสต์ภาพข้อความพร้อมทั้งไลฟ์สดตอบกลับกระแส เพราะว่าอีหยังคนหลายบักคักนิดนึงค่ะ เพิ่นได้ทุนคืนตั้งแต่สามทุ่มแล้วค่ะพี่น้องสามทุ่มนี่นะขายบัตรได้ประมาณ สองพัน ใบ แล้วนอกนั้นคือกำไรเบิดเลยค่ะ แล้วเก้าอี้ก็ขายได้บักหลายนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห เรียกได้ว่าคนเต็มคนแน่นเลยค่ะ แล้วบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นบอกให้ลูกน้องเพิ่นตั้งใจแสดงนะ ให้แสดงแบบเต็มที่โชว์ความสามารถเต็มที่ เพิ่นว่าอย่าดูถูกคนดู เพิ่นว่าจั่งซี้มีหยังก็ใส่ไปแบบจัดเต็มเลยนั่นนะคะแล้วที่นี่เพิ่นแสดงสองรอบเด้คืนนั้นคืนที่แสดงอ่าพระประแดงแล้วเพิ่นก็ไปแสดงต่อที่อีสานเตาปูนอีกอืมเรียกได้ว่ามืออาชีพมากๆเลย ทั้งศิลปินทั้งผู้จัดการ พอลงเวทีแล้วเพิ่นก็ฟ้าวไปอีกค่ะสองงานพู้นน่ะค่ะมื้อนั้นน่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ผู้จัดพระประแดงนี่นะ เพิ่นโพสต์เลยค่ะว่าโตเกียวมิวสิกมีว่างอีกจักยี่สิบคิวบ่เพิ่นขอยี่สิบคิวเลยค่ะ จัดทั่วกรุงเทพเลยค่ะทุกคน เออ ปังดังคักขนาดเนาะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดจ้างค่ายโตเกียวมิวสิกบ่มีคำว่าขาดทุนค่ะ พี่น้องนี่หลั่งไหลไปเบิ่งบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนะ หัวหน้าวงออกมานี่โอ้โห สาวๆนี่กรี๊ดกร๊าดค่ะพี่น้อง แล้วที่นี่เตยล้าเตยหยังน่ะ เพิ่นก็พากันเต้นกันฟ้อนม่วนๆนะคะ โอ้โห ศิลปินออกมาแสดงหน้าเวทีนี่ มันม่วนคักจ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมานี่นะหน้าเวทีนี่ให้ทิปแจกทิปกันเต็มเลยนะคะ ผู้จัดพระประแดงนี่ เป็นผู้จัดรายใหญ่เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นมีเอ่อคิวหลายนะคะ ถ้าเพิ่นได้จ้างเป็นคิวเป็นคิวแล้วนี่ เพิ่นสิเอาหลายคิว เพิ่นสิเอาไปจัดหม้องนั้นหม้องนี้ เอาไปลงหม้องนั้นหม้องนี้ค่ะ แล้วบัดที่นี่ค่ะ อันค่ายโตเกียวมิวสิกนั่นนะเพิ่นนั่นนะได้คิวบักหลาย พี่น้องเอ๋ยเออ ที่นี่อันมีแต่คนอันโจมตีบอสบิ๊กว่ากำกำทำงานกำกำลังทำงานว่าซั่นกำกำลังทำงานอีหลีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ มื้อหนึ่งนี่แล่นงานสามสี่หม้อง พี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนนะคะ เงินไหลเข้าไหลเข้านะคะ เออ น้องแดเนียล โอ้ลูกชายก็กรี๊ดกร๊าดเนาะน้องแดเนียล แล้วทีนี้สร้างสถิตินะ คอนเสิร์ตของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ขายเก้าอี้ได้พันกว่าตัวพี่น้องเหมาไปเบิดรถเลยค่ะ ปกตินี่ เขาสิบ่ค่อยซื้อเก้าอี้ซื้ออิหยังไปนั่งเด้ แต่อันนี้อู้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ทั้งซื้อเก้าอี้เก้าหยังไปอีกค่ะ อันผู้จัดพระประแดงตกใจ ถึงกับโพสต์เลยค่ะ โพสต์ว่าตายบัดนี้คืนทุนตั้งแต่สามทุ่มสะออนเด้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าน่ะก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ แม่แม่แม่คิงเพิ่นก็ confirm เลยค่ะ ว่าได้คิวเพิ่มเติมมายี่สิบคิว แบบน้ำตาจะไหล เพราะว่าแฮ่งได้คิวมาใหม่ๆนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็สั่งให้เฮ็ดโชว์ใหม่เด้พี่น้อง เพิ่นบ่เอาโชว์เก่าแบบซ้ำๆเด้อจ้า โชว์ใหม่ไปเลยค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาเล่าสู่กันฟังใหม่เด้อสำหรับวันนี้สวัสดีก่อนนะจ๊ะ